キャンディークッキードーナツどうぞ。チョコジェリービーンスパイ。コーラレモンネードもないない。待って。
สวัสดีทุกคนนะฮะ Firumu Kung กลับมาแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมา รีวิวนะฮะกิจกรรมงานฮาโลวีนของเกม Fairy Tail นั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาตั้งแต่กลางเดือนตุลาเนอะทำไมมาต้นพฤศจิกาก็ไม่แน่ใจนะฮะทุกคนฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะฮะก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นการแลกเหรียญหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเราจะมีของที่เกมเขาแจกฟรีมานะฮะซึ่งผมก็ทำเกือบครบแล้วนะครับทุกคนครับ นี่ฮะ ก็คือเป็นการแจกเหรียญแล้วก็เอามาสุ่มเนอะแล้วก็นี่ฮะการล็อกอินรายวันนะฮะผมเหลืออีก2วันนะครับแล้ววันสุดท้ายจะได้หนังสือ skill สูงด้วยครับทุกคนครับก็สำหรับเหรียญนะฮะทุกคนฮะนี่ฮะเราก็ผมว่าหลายๆคนคงรู้แล้วแหละก็คือการเข้าไปท้าดวลตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่ง อะไรนะ candy อ่ะ1 candy ก็จะได้ทั้งหมดนะฮะได้เหรียญมาทำการกาชาทั้งหมด2เหรียญนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วซึ่งตอนนี้นะครับก็คือเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนในเกมหลายๆคนเนี่ยก็คือเนี่ยฮะชุดฮาโลวีนจะครบกันหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่นะฮะทุกคนฮะก็ทุกคนสามารถมาทำกิจตรงนี้ได้นะครับ1 candy จะได้ประมาณ2เหรียญในการกาชานะครับทุกคนครับแล้วใครที่ login ทุกวันนี้ก็สามารถรับของไปได้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ โอเคครับคุณผู้ชมฮะแล้วอย่างเช่นเคยนะฮะคลิปของผมนี่จะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการตีเมียตัวเองในเกมนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งสำหรับคลิปนี้นะฮะนี่ฮะเราก็จะแต่งตัวนะฮะเข้ากับธีมฮาโลวีนนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะใส่จอมเวท Wallet Secret เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ねえ、もう暗くなりそうだから出ちゃってもいいかしら。ちょっとね、魔法 にかけられ
Wallet Secret นะฮะจริงๆแล้ว Wallet Secret เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับคุณผู้ชมครับใน Fairy Tail นี่ถือว่าเป็น10จอมเวทศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ โอ้เหมือนมาคารอปอะไรอย่างนี้นะฮะ
とも君がになるからみ
โอ้โหเรียบร้อยฮะปิดเอลซ่าเข้าไปฮะ
いろいろ
เดี๋ยวดู Wallet Secret ครับหู buff ฮะเพิ่ม defense นะฮะทุกคนฮะ จริงๆแล้วผมว่าดีนะครับแล้วก็เป็นจอมเวทที่ราคาถูกมากนะฮะคุณผู้ชมฮะ
しっかりしなさい。お願い、世界を元に。
ปุ้ม ค่อนข้างจะเบานะก็ตรงนี้ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าคล้ายๆอุนเทียเนอะดูฮะ นี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชมฮะยูคิโนะคือตีเบาลงนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกให้เกก่อนฮะ
しっかりしなさい。しっかりしなさい。
เรียบร้อยฮะ เอลซ่านอนอีกรอบฮะ เอาจริงๆ Wallet Secret ไม่คิดจะฮิวหน่อยเหรอ บ้ายิงจริงๆเลยเรานี่ ขยันจับจริงๆเลย
しっかりしなさい。滅竜奥義滅竜奥義
อุ้ย จับอุนก็ไม่ติดแย่แล้วงานงอก
しっかりしなさい。お願い、世界を元に。もっともっと風を集めて。もっともっと風を集めて。
ここまでだ。
เดี๋ยวนะอุนก็โดนจับไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจับตัวเมียผมดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขามาจับตัวอื่นผมฮะ ไม่ได้ไม่ได้อันตรายมากครับทุกคนฮะ
もっともっと風を集めて。滅竜奥義
เดี๋ยวนะฮะ ผมจับยูกิโนะดีกว่า
しっかりしなさい。
ヒョウマゼロの波及。
もっともっと風を集めて。
โป๊ะ ในสุดก็ฮิวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจับ ใจร้าย ออกแต่ใจดีนะเนี่ย ใส่ฮิว2ตัวนี่ใจดีแล้ว
しっかりしなさい。もっともっと風を集めて。
終わらせよう。
しっかりしなさい。
ヒョウマゼロの波及。
こんなところで。
永遠に眠れ。
お願い、世界を元に。
ชุบเก่ง ชุบเก่ง นั่นแหละ เอาอุ่นให้นอน
開き
ปื๊ดโอ้โห
創業の扉。
ยูชิโนะ เป็นไงล่ะ สำหรับ Wallet Secret นะครับ ก็จะมีนี่ฮะ ท่าบัฟแบบเพิ่มเลือดตลอดเวลานะฮะ คล้ายๆเวทฟื้นฟูของเรานะครับ ผมว่าดีนะ แต่อาจจะต้องอยู่กับอุนเทียนี่แหละ เพราะถ้าใส่ Wallet Secret ตัวเดียวอาจจะฮิวไม่ทันนะฮะ แต่ว่าถามว่ามีประโยชน์ไหม ผมว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์นะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือพรเลเวล1นะฮะ ส่วนอุนเทียพรเลเวล40นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าอัพพรเลเวล400 เอ้ย พรเลเวล140 ถ้าเกิดว่าผมอัพพรเลเวล140 ให้ Wallet Secret ได้ก็อาจจะขึ้นหมื่นเหมือนกันนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ปึ๊ก ลาก่อน งอนด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวชุด costume ของฮาโลวีนนะฮะ แล้วก็ภารกิจเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับชุด costume นะฮะทุกคนฮะ สามารถกดซื้อถาวรได้นะฮะ โดยการจ่าย 3,980 เม็ด ซึ่งผมซื้อเรียบร้อยเพราะผมชอบนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ เอลซ่าเกาะแห่งทูตกลับมาอีกรอบนะครับ ทุกคนครับ อย่าลืมไปเปิดกันนะฮะ ถ้าใครยังเลเวลไม่ 20 นะครับ คุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
キャンディークッキードーナツどうぞ。チョコジェリービーンスパイ。コーラレモンレッドムーンライト。待って。